GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ 1 ปีที่แล้วนะครับ GadGuan ได้พบกับ Mercedes Maybach ซึ่งตอนนั้นอ่ะเขาเป็น S580 เวอร์ชันประกอบเยอรมันนะครับผม ค่าตัวแรงมาก 18 ล้าน แต่ก็มากับออปชันที่สุดยอดเช่นกันครับ ผ่านมา 1 ปีนะครับกับการทำตลาดของ Mercedes Maybach ในประเทศไทย เขานำมาประกอบประเทศไทย พร้อมราคาที่จับต้องได้มากขึ้น และวันนี้ครับที่อยู่ข้างๆผมนี้เป็น Mercedes Maybach S580e เวอร์ชันประกอบไทยที่พิเศษกว่า เพราะนี่คือครั้งแรกนะครับที่เวอร์ชันประกอบไทยมีสี two-tone ให้เลือก พร้อมกับงานประกอบที่บอกเลยว่าเทปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าฝีมือการประกอบ Maybach ของโรงงานธนบุรีประกอบรถยนต์ เรียกว่าไม่เป็นสองรองใคร ไม่แพ้ใครและไม่แพ้โรงงานเบนซ์ที่ไหนในโลกเช่นกันครับผม เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยครับก็คือ Maybach S580e ที่บอกว่าพิเศษเพราะว่าเราคือประเทศที่ 2 ต่อจากประเทศจีนนะครับ ที่มี Maybach โมเดลเนี่ยและเป็นเวอร์ชัน Plug-in Hybrid แต่ความพิเศษสำหรับรอบนี้ก็คืองานประกอบทั้งหมดที่คุณเห็นจากโรงงานประเทศไทยเนี่ยเป็นเกรด manufacture ก็คือหลาย ๆ ส่วนที่คุณเห็นเนี่ยมีความพิเศษครับ เรามาเริ่มที่ภายนอกกันดีกว่าครับ Maybach หลักๆเนี่ยเราจะได้ radiator grille ที่เป็น Maybach พิเศษ พร้อมกับตา Maybach นะครับ รวมถึง detail ของฝากระโปรง เส้นนำต่างๆ รวมถึงไฟหน้า digital light ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือน Maybach รุ่นที่เมื่อ 1 ปีที่แล้วที่เราพาไปแนะนำนะครับ แต่จุดที่ผมอยากให้ดูคือจุดนี้ครับ จุดนี้สำคัญมากเลยครับ สี two-tone ของ Maybach ทุกคันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกสีบนและสีล่างสีอะไรก็ตาม คุณจะได้เส้น coach line เส้นนี้นะครับพาดตั้งแต่หน้ารถจนถึงท้ายรถที่เป็นเส้นขีดแบ่งระหว่างสีบนกับสีล่างนี้ นั่นแปลว่าใครที่ซื้อ Maybach ตัวสีเดี่ยวไป แล้วเฮ้ย ฉันอยากได้ two-tone ขึ้นมาว่ะ แล้วไป wrap สี two-tone ข้างบน ไม่มีเส้นนี้เนี่ย จับได้เลยนะครับว่านี่เป็น Maybach โทนเดียวที่ไป wrap หลังคามา หรือไป wrap ด้านล่างมาเพื่อให้ได้ two-tone แล้วความพิเศษคืออะไร ก่อนอื่นต้องบอกงี้นะครับ Maybach ที่ประกอบในไทยเนี่ยเป็นรถแบบ SKD SKD หมายถึงว่าชิ้นส่วนจากเมืองนอกเนี่ยเอาเข้ามาแล้วมา ประกอบ assemble อะที่โรงงานประเทศไทย ทีเนี้ยเวลาเขาทำชิ้นส่วนต่างๆอะสีอะไรพวกเนี้ยมันทำทีออกมาหลายๆชิ้น เช่น ชิ้นนี้ ส่งมา1,000ชิ้น ประตู1,000ชิ้น แล้วเวลามาประกอบกันครับ อยู่จุดนี้นะครับ เส้นระหว่างรอยต่อของชิ้นส่วนระหว่างชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่2เนี่ยมีความเท่ากัน เมื่อเราดูด้วยสายตานะครับ เราจะเห็นเลยว่าเส้น 2 เส้นเนี้ยครับ มันขนานผมใช้นิ้วดีกว่า เนี่ยครับ เป๊ะครับ ไม่ว่าจะชิ้นส่วนตรงนี้ ชิ้นส่วนที่เป็นรอยต่อระหว่างประตู รวมถึงชิ้นที่ไปจนถึงด้านหลังที่กับฝาถังน้ำมันตรงนี้ครับ รวมถึงการตั้งหางประตูต่างๆเนี่ยสามารถตั้งได้ออกมาตรงเป๊ะไม่มีการไม่มีเรียกว่าไม่มีช่องแกปที่สูงกว่าหรือต่ำกว่า ซึ่งนี่ถือเป็นการพิสูจน์ได้ว่าโรงงานธนบุรีประกอบรถยนต์ สามารถประกอบงานยากๆอย่าง Maybach เนี่ยครับให้ออกมาได้เกรดเดียวกับที่โรงงานของเยอรมันเลยนะครับผม เอาละครับมีรายละเอียดหนึ่งที่สำคัญเลย คือถ้าเราขับตามไอ้เจ้า Maybach S580 ที่เป็นเครื่องสันดาปอะเราจะเจอฝาถังน้ำมันอยู่ข้างเดียว แต่เนื่องจากตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับสองข้างเลยครับ มันจะมีข้างหนึ่งที่เป็นถังน้ำมัน และอีกข้างหนึ่งก็คือเป็นตัวชาร์จ Plug-in Hybrid นะครับ โดยตัวชาร์จไฟนะครับรองรับกระแสตรงที่ความเร็วสูงสุด 60 กิโลวัตต์ นั่นแปลว่าเราสามารถชาร์จแบตรถคันนี้0ถึง100 เต็มอ่ะภายในเวลาประมาณ 30 นาที และใช้ไฟบ้านได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์ ฉะนั้นเมื่อเราใช้ S580e ชาร์จเต็มแล้วเนี่ย แล้วขับแค่ไฟฟ้าล้วนๆอ่ะ จะได้ระยะทางสูงสุดที่ 100 โล โดยไม่ต้องยุ่งกับน้ำมัน งั้นแปลว่าเราสามารถมีรถผู้บริหารรักโลกขับจากที่ทำงานไปออฟฟิศโดยทำธุรกิจไม่ปล่อยคาร์บอนสักนิด เช่นกันครับ นี่คือภายในของ Mercedes Maybach S580e เวอร์ชันประกอบไทยนะครับ ก่อนอื่นถ้าเราจะคาดหวังความสวยงามทางรายละเอียด หรือแบบมีลูกเล่นแพรวๆหรืออะไรบางอย่างจากตัวประกอบนอกเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าราคามันก็จะบินไปไกลนิดนึง แต่ถึงจะเป็นตัวประกอบไทยนะครับ หนังที่อยู่บนนี้ลายไม้ที่อยู่ตรงนี้รวมถึงรายละเอียดประตูต่างๆ และช่องไฟต่างๆ ที่ประกอบตรงนี้นะครับ คือเนี้ยบสวยไม่มีผมมองอ่ะคือมันไม่มีจุดไหนที่แบบ ขาดเกินเกย หนังไม่เรียบร้อย ใส่แล้วแบบเหมือนพยายามยัดหรือทำอะไรบางอย่าง เพื่อข่มขืนมันอ่ะให้มันเข้าไปได้อะครับ รวมถึง จุดต่างๆ สัมผัสเหล่านี้ครับ พวกวัสดุที่เป็นกำมะหยี่ที่เป็น ตัว piano black หรือหลาย ๆ ชิ้นตรงนี้ครับ สามารถจับประกอบรวมกันได้อย่างดูดีเลยครับผม คือ custom ของห้องโดยสารนะครับ ในเวอร์ชันประกอบไทย อาจจะมีสีหลักเป็นแค่สีครีมหรือสีเข้ม แต่ว่าอย่างน้อยแล้วเนี่ย เมื่อเราลองดูหมดแล้วเนี่ย ฟังก์ชันหลักๆต่างๆ ทั้งเรื่องของตัวหน้าจอ เรื่องของตัว Mercedes มี แล้วก็การควบคุมต่างๆ รวมถึงฟังก์ชันเบาะหลังนะครับ ที่เป็นเก้าอี้นวดที่วางแขน รวมถึงม่านกระจกหรือว่าสิ่งต่างๆ เนี่ย ก็คือให้มาครบในแบบของออปชันของ Maybach มาตรฐานนะครับผม อาจจะไม่มีออปชันประเภท gesture บางอย่าง เช่นปิดประตูหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นตัวประกอบนอกเท่านั้นที่จะมี แต่ผมเชื่อได้เลยครับว่าถ้าเราเอาคันประกอบไทยกับประกอบนอกมาวางด้วยกัน แล้วขึ้นมาดูแบบเทียบด้วยกันเลยครับ ดูเป็นจุดๆๆๆไปเนี่ย งานประกอบของ Mercedes Maybach เวอร์ชันประกอบธนบุรีประกอบรถยนต์เนี่ย ก็เรียกว่าไม่แพ้ฝั่งเยอรมันเช่นกันครับผม ย้ายมาที่ภายในรถโชว์ของในงานอีกคันหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้นะครับก็เปิดไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงโต๊ะทำงานนะครับ รวมถึงหูฟัง noise cancellation ของ Mercedes นะครับ ที่ EQS ก็มีเหมือนกันนะและรองรับ Dolby Atmos ด้วย รวมถึงชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้มีนี่เรามีแท็บเล็ตสำหรับไว้ควบคุม จอด้านหน้าที่แบบเราสามารถใช้แทนการเอื้อมมืออย่างเงี้ยซึ่งหน้าตาก็ ตะมุตะมิน่ารักแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็นั่น และที่ผมอยากจะเล่าถึงในรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ รถโชว์คันนี้นะครับ มีการใส่น้ำหอม Air Balance Package นะครับ โดยกลิ่นที่ผมได้กลิ่นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น Maybach Number 12 Number 12 นะครับ ซึ่งมันไม่ได้แบบฉูดฉาด แต่ว่ามันให้ความสดชื่นนะครับ รู้สึกว่าขึ้นมาแล้วกลิ่นรถหรือกลิ่นอะไรต่างๆ หนังหรือบรรยากาศในห้องโดยสารน่ะมันเป็นกลิ่นรถยนต์ใช่ไหมครับ แต่พอมีอันนี้เข้าไปอ่ะมันเหมือนหักล้างกันแล้วมันรู้สึกแบบเอ้ยมันสบายขึ้นเวลา ผมอยากให้มันส่งกลิ่นไปหาคุณผู้ชมได้จังเลยอ่ะว่ามันแบบรู้สึกสดชื่นยังไงอ่ะครับผมที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมอยากบอกเลยว่า หนังที่คุณเห็น เบาะที่คุณเห็นงานเย็บต่างๆ รวมถึงงานห้องโดยสารเนี่ยเป็นงานฝีมือเย็บ และขึ้นรูปรวมถึงประกอบทั้งหมด ที่โรงงานไทยนะครับ โรงงานไทยคือคนจับเอาหนังหมดเนี่ยมานั่งเย็บมานั่งทำมานั่งตัดจนได้ห้องโดยสารทั้งเซตนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพอมองไปอ่ะ เนี้ยบไม่แพ้กับ Maybach ฝั่งเยอรมันนะครับผม อันนี้ผมถือว่ามันการันตีผลงานได้ว่า Maybach ที่ประกอบในไทยก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้ฝั่งเยอรมันหรือโรงงานไหนเช่นกันครับผม หลังจากที่ได้พาชมรอบคันของ S580e Manufacture Two Tone เวอร์ชันประกอบไทยไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามีเรื่องหนึ่งสำคัญมากที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนในเทปนี้ฟังจริง ๆ เลยคือ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ประกอบ AMG ได้ สร้างแบตเตอรี่ได้ ประกอบ Maybach ได้ 3 อย่างเนี้ย มีแค่ไม่กี่โรงงานบนโลกที่สามารถทำได้ ถ้าตีกันก็คือน่าจะประมาณ 7 ที่ที่สามารถประกอบแบตเตอรี่ได้ พอประกอบแบตเตอรี่ได้ปุ๊บเนี่ย ทางเยอรมันเขาเคยคิดไว้แล้วว่า เขาอยากสร้าง Maybach ที่เป็นโมเดล มีไฟฟ้าผสม ฉะนั้นพอเขาถามใน 7 ประเทศที่สามารถสร้างแบตเตอรี่ได้ มีจีนกับเราครับที่เลือกทำ Maybach โฉม Plug-in Hybrid ผมมองว่านี่พอจะยืนยันความสุดยอดได้ว่า งานประกอบเวอร์ชันประเทศไทยกับรถราคาแพงสุด ท็อปสุดของค่ายเนี่ยสามารถทำออกมาได้อย่างที่เห็นเนี่ยมั่นใจในคุณภาพได้ครับผม รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปว่ามีแค่ 7 โรงงานที่สามารถประกอบแบตเตอรี่ได้ นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่า ช่างไทย วิศวกรไทย คนไทย ได้เรียนรู้เทคโนโลยีการสร้างรถยนต์ไฟฟ้า หรือสร้างรถยนต์ที่เป็นลูกผสมไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจากค่ายระดับโลกไป ไม่ผิดนะครับที่หลายค่ายจะเลือกขายรถด้วยการนำเข้าด้วยสิทธิทางภาษีต่างๆ แต่สำหรับเบนซ์ประเทศไทยเนี่ยเขามองว่าการที่เขามีโนว์ฮาวเหล่านี้ให้กับโรงงานธนบุรีประกอบรถยนต์ไว้ และมันก็จะไปถึงวงการของผู้ผลิตรถยนต์ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศด้วยเนี่ย นี่จึงเป็นรถที่ ซื้อแล้วอะครับ เป็น statement ความสำเร็จของเรา และเป็น statement ที่ส่งต่อไปถึงด้วยว่า คุณได้ช่วยซื้อเพื่อหมุนเศรษฐกิจประเทศไทยทางอ้อมไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับผม สำหรับ Mercedes-Benz S580e Manufaktur Two Tone คันนี้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 11 ล้าน2แสนบาทนะครับผม และ ในงานครั้งนี้นะครับ เป็นการเปิดตัวว่า ลูกค้า Maybach ทุกคนนะครับ จะได้รับบริการจาก Concessionary Concessionary คืออะไร คือบริษัทที่ดูแลไลฟ์สไตล์ของเศรษฐีและ High Profit หรือ Ultra Luxury ทั้งโลกนะครับ ทำให้ได้หมดเลยครับ เพื่อประหยัดเวลาในการใช้ชีวิต ยกเว้นแค่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม หรือแบบเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ Concessionary จะบริการให้กับลูกค้าทุกคนที่ซื้อ Mercedes Maybach ผ่านผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผม และคันจริงเนี่ยผมคิดว่า Motor Expo อ่ะเราน่าจะได้เห็นกันนะครับผม และทั้งหมดนี้คือแกะกวนลองแล้วเล่า Mercedes Maybach S580e Manufaktur Two Tone ประกอบไทย พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ